พุ่นน่ะเขาเปิดเพลงตึงตึงอยู่วัดน่ะ เขาเตรียมตัวสิไปแห่แล้วนะ แม่ดู
ครับ
พูดเป็น
เก่งมาก
คิดแล้ว แม่ ดู
ครับ
อันนี้ระบายยัง
เขียนลูกเขาเอิ้นเขียน
อันนี้เขียนยัง
เขียนแล้วครับ
อันนี้เขียนยัง
เขียนแล้ว
อันนี้เขียนยัง
เขียนแล้ว
อันนี้เขียนยัง
เขียนแล้ว
แล้ววันนี้ ดีที่ยังต่อไปนี่
มาลาเชียดหยังล่ะ อันนี้ผู้ใดระบาย
แต่
นี่
อันนี้ล่ะกันระบายนี่ล่ะกันระบายแม่ แม่บอกแต่ฉันระบายแล้วบอกแต่ที่ไปเต้นรถแห่ก่อน พุ่นน่ะเขาเปิดเพลงตึงตึงอยู่วัดน่ะ เขาเตรียมตัวสิไปแห่แล้วนะ
น่าจะไปสิ
ครับ